ว้าย เก่งยังคือเป็นแบบนี้ใช่เบิ้งแล้วฮะ ว้า ยางยืดเพิด
โอ้แต่ละเช้ามาเนี่ยมีสุแนวเนาะ
ตามงบตามทุน
มีจักโตแบบนี้เรียน
สองครับอีกตัวหนึงครับ
นักเรียนของนักเรียนพางอะไรเนี่ย
เพื่อนพางให้ครับ พางกลางวันครับ
พางกลางคืนครับ
อะไรนะ
พางกลางคืนครับ
ทำไมดูเศร้าๆอ่ะ
ยืนประตู
ครูค่ะ
ยืนประตู
มันสูงเลยเดี๋ยวเพียงหัวเข่าเลย
ครูค่ะมันสูง
ยืนประตู
ยิงประตูค่ะยิงประตู
ยิงประตูอะไรจะไปยิงประตูอะไร ยืนประตู
ครูค่ะมันก็สูงเกินปุย
เจ้า
ครูตั้งใจแป๊บนึง
เร็วๆเพื่อนรอนั่น
1 2 3หมดเวลา
ครูค่ะครูอย่ามาทีมหนูเนี่ย
ไปมา
บาตะบ้าจะบาตะบ้า
ครูอย่าเพิ่งใจเย็น
ยืน
ใจเย็นแป๊บนึงค่ะยอดเดิม 66 นาย จำหน่ายขาด 1 นาย ป่วย 1 นายจำหน่าย 2 นาย คงแถว 64 นายค่ะมือลงตามระเบียบพัก
แผลใดอีกนักเรียนเอ้ยมีสุแผลเนาะแต่เศร้ามาเนี่ย
บ่าย 3:30นะครับวันนี้จะมีการ จัดกำลังพลสวนสนาม นะครับจัดกำลังพลสวนสนาม นะช่วงบ่าย 3:30นะครับจะมารวมตรงนี้แล้วก็จัด
ใช้รองพื้นเบอร์ไหนเนาะ
เดี๋ยวช่วงบ่ายก็จะรู้นะครับ
ศูนย์ฝึกราชชานุเคราะห์53เรามีจัดการแข่งขันกิ้งล้อ ที่หนึ่งครับเงินรางวัลนะครับเฮ้ยรางวัลไอติม1แท่ง นะครับ เอาพร้อม ไอ้
มุนอุ้ยปุ้ย
กองผสม ตรงหน้า เนี่ย จับอก จัดแถวเตรียมตัวสวนสนาม ขวาหัน
นี้ผู้บังคับกองผสมพร้อมฝ่ายอำนวยการนะครับ ก็จะ เดินสวนสนามเข้ามายังจุดเพื่อเตรียมปรับขบวน เตรียมตัวสวนสนามต่อ
มวยอาชีพนะครับ มวยอาชีพ
หมู่หนึ่ง หมู่หนึ่ง หาตำแหน่ง หาตำแหน่ง หนึ่ง ผู้บังคับหมู่ สอง หัวหน้าชุดยิง ก สาม หัวหน้าชุดยิง ข สี่ ผู้เลี้ยงชุด
มา มา เขา
ล้อเล่น โอ้ มันไม่เคยมีขาดสักครั้งหรอก เร็วๆ ครับ เร็วๆ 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 มา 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 อย่าล้างมือมาจับขอบประตู เข้าใจไหมครับ
เดี๋ยวมือมันหักนะ
ไหม ดีนะ เออ เจน้ำตา มันไม่มีใครขาดหรอก ไม่มีอะไรขาดหรอก
อุตส่าห์เตรียมใจมา มาบอกว่ามันขาด
มันไม่ขาด
มันไม่ขาดหรอก พร้อมนะครับ พร้อมนะ พร้อมนะ พร้อม
ยกสูงๆ เขาจะได้สั่งหยุดได้
ดัง หมุน ไป เอาที่นี่แหละ ก็ได้ ไอ้ตบเท้าดีๆ ดิ
หล่อ เท่ สมาร์ท ปราดเปรียว เฟี้ยว ตัวพ่อ กดดัน ไม่เกรงใจใคร
37 1 2 38 1 2 39 1 2 3 2 1 2 3 3 1 2 35
เออพยายามเข้า เออ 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 พยายามเข้า เออ เอา เออ เออ เอาพยายามเข้าลูกละ เออ เอา เออ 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 เอาแจ๋ว
4 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4วินัยหน้าที่สังเกต
เมื่อสั่งเลิกแถวนักเรียนแล้ว <laughs> นี่ทำไมไม่ลุก
มามีมามีมามีเขาทำกับข้าวอยู่ในครัว มามีไม่หลุดรถตุ๊กตุ๊ก รถคือสะพานรถลงสะพาน รถเลี้ยวซ้ายรถเลี้ยวขวา
ต่อไปเป็นการทำท่า เดินจากการวิ่งเดินสวนสนามจากการวิ่งเริ่มเลย เริ่มทำ
ขอหนึ่งเหตุผลที่มาเรียนรดครับ
ชื่อละติครับ อยากหัดวินัยในตัวเองครับ
ชื่อแม็กครับ ชอบพี่ปีสี่ครับ พี่ปีสี่สวยดีครับ
ชื่อมาร์คครับ ครูฝึกหล่อดีครับ